มาเยือนไปลดลาวาสองมีเท่าไรใส่กันหมดเถอะเอาผลตลบก็ตามดูออกมองได้รถใช้กำลังหนึ่งพันสามร้อยมัดต่อกิโลไม้สามร้อยคำแพงสามร้อยคำแพงบนนี้กี่ละเว้ย
เอาละไหมคำแพงบนเบียดเบียดเสียดสีจีและคำแพงจะเข้าคำแพง
เอ้ยเอ้ยแซงแซง
มาเข้า
คำแพง
มาเข้ามาเข้า
คำแพง
โอ้แซงเลย
คำแพง แล้วก็
รวด
เข้าเส้นชัย
เห็ดละโงกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเห็ดละโงกมาอีกแล้ว เห็ดละโงกใหญ่แม่เล่าท่มจักบาทนี่แม่เห็ดละโงก ร้อยหนึ่งนะครับผมโอ้เห็ดละโงกจานจักบาทนี่แม่สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมา เที่ยวงานแข่งเรืออำเภอเขมราฐครับแต่ว่าเฮาสิบ่ได้เน้นงานแข่งเรือครับคลิปนี้สิพาเบิ่งสินค้าในร้านดอกจานคือเก่าเฮาครับผม แต่ว่าอุ้ยเดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งนี่เขาฟ้อนนางรำของเฮาโอ้ยน้องน้ำตาลครับผมสวยงามมาก <laughs> น้องน้ำตาลมาเลาะ จักหน่อยเราก็สิล่ำแล้วครับผม เฮาไปเบิ่งสินค้าร้านดอกจานเฮาเลย คุณปีเราโอ้ประเดิมด้วยเห็ดปวก มาใหม่ๆเลยโอ้ในตาหนึ่งก็แม่น โอ้ตุ่มๆเลยครับเด้อ เพิ่นเอิ้นเห็ดปวกหยังนี่พี่
ปวกเขาดอ
เห็ดปวกเขาดอกเห็ดปวกกิ๊กเฮานี่บ่
แม่น
อ่าทุ่งเท่าไหร่นี่ครับ
ช่วงละห้าสิบบาทบาท
ห้าสิบบาทเด้อครับเด้อแล้วตัดขาให้พร้อม โอ้มันออกอีกแล้วเนาะ
ออกอีกงวดสุดท้าย
โอ้ฝนเศร้าแล้วเพิ่นออกอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อห้าสิบบาทนี่ล่ะอยู่ร้านดอกจันยังมีคือเก่าครับผมแต่ว่าไผมาเที่ยวงานแข่งเรือแล้วก็เขามาเลือกเบิ่งได้ครับมีเห็ดมี สินค้าแทบทุกอย่างแหละครับคือเก่า คนก็สิหลายคึกคืนแน่นี่เรามีหอดอันนี้เด้อพี่น้องเด้ออีหยังเกาะดอกดอกดินเนาะครับเนาะ ดอกดินเด้อครับ เอาไปปลูกก็ได้แล้วถอนหากมันมานำ ดอกดินครับเพิ่นเอาไปแซ่เขาแล้วก็หุงหนึ่งเขาขึ้นมามันก็จะเป็นสีม่วง ดอกดินครับเป็นเอิ้นว่าดอกดิน นะเห็ดปวก ย่างเลาะเข้าไปเบิ่งข้างในน้ำกันครับ อันนี้เฮ้อแม่ค้าไปใส่น้อบานนี่ อ้าเห็ดปวกหลายเด้อ บ่ได้เข้ามาโดนไม่หอดเห็ดปวกไม่หยังละทางนั่นคือเหลี่ยมพิบๆอยู่ อ้าแมงแข้ง แมงขับเด้อครับบ่แม่นแมงแข้ง มันโตจักบาทนะครับนี่ ถือตัวละสองบาทโอ้มันหายากเนาะแมงขับ นี่นะถือแดดเหลี่ยมมิบๆอยู่ โอ้แต่ว่านี่เจ้าของร้านจักไปใส่สงสัยไปหาเลาะงานแข่งเรือแล้ว <laughs> ลักเอาเห็ดปวกเล่าซะบ่เราบ่อยู่ <laughs> โอ้ยโอ้พูดน่ะเราว่าเป็นเราบ่อยู่เราไปเก็บเห็ด ใส่นะพี่แม่นเบิดบอกป้าด
แม่นค่ะ
แล้วห้องก็เอามากำลังสิสั่งเลยแล้วไปเก็บเห็ดปวกมาแล้วว่ะ ว่าเป็นเจ้าของร้านบ่อยู่ เราไปหาเห็ดปวกมาแล้วว่ะ
สองขีดแม่
อ่า
สามโลสองขีด
แบบบานๆนี่เท่าไหร่ครับ
สามโลเด้อ
แบบบานนี่จานจักบาท
ปลาได้กับบ่ต่อ
<laughs> เอา
ต่อร้อยสี่สิบก็สิให้เต็ม
เราเคลียร์กันก่อน เราเคลียร์กันก่อนเคลียร์กันก่อน
สองโลห้าอยู่ไสอีกล่ะ
นะ
ไม่ สองโลสองเป็นบาท
อ่า <laughs> แล้วกำลังเคลียร์กันอยู่
สองโลสองขีดอันนี้สองโลห้า
อืม นะ
สามโลสองขีด
โอ้ หาเห็ดปวก อืม
ซื้อแล้วแน่นั่นแล้วขาย กบหยังกบแห้ง
โอ้ลงก็ขึ้นมา โอ้
นี่เด้ซื้อที่ละแน่
กบแห่งน้ำ
นี่
อ๋อ อันตุ้มตูมสิจานเท่าไหร่นะครับ
สองร้อยค่ะ
จานละสองร้อยนะครับเด้อแบบตุ้มตูมแบบบานๆนี่เด้อ
บานร้อยเดียวค่ะ
บานร้อยเดียวนะครับเด้อมีหลายราคานี่ล่ะพี่เราขายอยู่ทางเขานี่ล่ะแต่ว่ามันก็สิเสียงดังแน่จักหน่อยมื้อนี้มันเป็นงานแข่งเรือครับผมนี่ล่ะสินค้าร้านดอกจานเฮา เขามาหาเลือกเบิ่งได้ครับผม โอ้ อันนี้มันหยังนี่เดี๋ยวๆๆก่อนสิไปเบิ่งถ้าพี่พาน้องเขาเบิ่งอันนี้ก่อนกันนะ มันคืออิหยังนี่ โอ้ โทษเด้อครับเด้อเบิ่งนำในเด้อโทษเด้อครับมันคืออีหยังล่ะนี่ มะ
นี่หนังยาง
มะ
เลือดจิ๋วดีหนังยาง
มะมันก็ไปได้อีหลีบ่ครับ
ไปค่ะไปได้ไกลค่ะ
โอ้เอาหนังยางใส่นี่
แม่นค่ะหนังยางใส่ในหกเซนนี่ค่ะนี่
โอ้โห
แล้วเขาก็เอาไม้พายใส่แล้วเขาก็หมุนให้มันได้หาสิบหกสิบรอบ เขาก็ปล่อยไป
มีเลือดจิ๋วนำนะครับเด้อลำเท่าไหร่นี่ครับ
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับเด้อเราขายอยู่ทางเขาล้านดอกจานนี่แหละครับ
ของต้าโนเบตค่ะของต้าโนเบต
มาเลยครับผม ฮะ
ของโคตาโนเบตค่ะ
โคต้านม
คนคนที่ดังในติ๊กต็อก
อ๋อครับครับ นี่แหละครับเรือจิ๋วก็มี ว้าวโอ้ยมันกำลังสิล่ำเปิดงานแล้ว ย่างเข้าไปเบิ่งน้ำเพิ่นดู ลำเปิดงานแข่งเรือแล้วไปเอาไปเบิ่งงานเปิดงานแข่งเรือก่อนครับเพราะจัง มาเลาะเบิ่งร้านดอกจานน้ำกันครับมือนี้เป็นมือเพิ่นเปิดงานครับผม ดูนะ ที่เปิดงานแข่งเรืออำเภอเขมราฐครับผม เสียงกับสีดังแน่จังหน่อยโอ้ครีเอเตอร์กันหลายเด้อครับเด้อ ดูนะ สวยงามมากครับผม หาพี่น้อง หลังจากเขาเบิงเพิ่น ฟ้อนล่ำพิธีเปิดงานแล้วเขามาเบิงสินค้าทางการเกษตร สินค้าการค้าการขายเขาต่อพูดนะ เฮ้ย ตรงนี้มีเห็ดละโงกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเห็ดละโงกมาอีกแล้ว เห็ดละโงกท่องเท่าไหร่นี่แม่ ร้อยหนึ่งนะครับเด้อตุปูติปีพูดเห็ดปวกก็มี มาไม่หลายเด้อครับเด้อช่วงนี้เห็ดมาอีกแล้ว เห็ดมาอีกแล้ว บักหอยแล้วก็มี เรื่องนี้พี่น้องเสียงมันกับสีดังแน่จังหน่อยนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นกำลังฟ้อนรำเป็นพิธีการเปิดแข่งเรือยาวอำเภอเขมราฐครับพูดนะ เห็ดปวกก็มาอีกแล้วเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้ก็ยังพอมีเด้อครับเด้อเพิ่นว่าเป็นสุดสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวก็มาแล้ว ได้เห็ดปวกได้ปลาคอขึ้นมาแล้ว เห็ดปวกก็มี ครับ สินค้ากันหลายอยู่ครับทั้งพุ่น เอาไปเลาะเบิ่งอีกก่อนครับข้างใน กบหน้าก็มีปลาแห้งกิโลกิโปม ปลาเราโอ้ยปลาข้าวน้อยเด้อนี่พี่น้องนี่ปลาข้าวเด้อนี่ ปลาข้าวปลาขบปลากด นี่เบิดนะครับเด้อปลากดใหญ่จานจักบาทก็ปลาเนี่ย จานละร้อยเด้อครับเด้อปลาข้าวแล้วมีสองตัวปลาข้าวน้อย จานละหนึ่งร้อยบาทเฮ็ดปวกก็มี กบหน้ามีเบิดหุ่นอิหยังกันน่ะแมงข้าม ตัวจักบาทละครับนะ เพิ่นขายตัวจักบาทโอ้แมงข้ามเนาะ จักเพิ่นขายตัวจักบาทเพิ่นเอาของก็ขึ้นมา เห็นเขาขายตัวละบาทกลัวตัวละสองบาทพุ่นเด้อแพงเติบอยู่ <laughs> แมงข้ามพี่น้องเราได้แมงข้ามมาเราบ่ต้องรู้จักราคาอยู่ ไปเฮา ย่างเข้าไปเบิ่งข้างในดู โอ้นั่งล่ำเพิ่น กำลังล่ำแล้ว ล่ำเปิดงานหลังจากที่พาพี่พาน้องไปเบิ่งน้องๆโปงล่างเพชรล่ำโขงแวบๆบางหันแล้วมาเบิ่งสินค้าต่อ ดูนะ โอ้มื้อนี้ขี้โปมหลายนะครับเด้อขี้โปมขี้รอกบหน้า หลายอยู่ครับหลายอยู่ นึกว่ามันบ่มี ฝนตกเศร้าแล้วมันมาใหม่เด้อครับเด้อหลายเลย นั่นนะดูนะ ของแม่เรา อีแม่บอกหอยหอมจักบาทเนี่ย ร้อยเศร้าเด้อครับเด้อร้อยเศร้าพูดอ่ะ โอ้ยกิโปมเนี่ยบาทเนี่ย
จักหน่อยลอยเช้า
ร้อยเศร้าเด้อครับเด้อแต่ว่ามันไข่แหละเนาะแม่เนาะ มารอบนี้ไข่ละเด้อพี่น้องเด้อหลังจากห่างหายไปฝนตกช่วงมังหัน ร้อยต่อร้อยยี่สิบบาทพูดอะมึงแม่เรา กำลังเริ่มมีอีกแล้วครับพุ่นข้างล่างกับแม่นเด้อพี่น้อง เสียงมันก็สิดังแน่จักหน่อยเด้อครับเด้อพูดเพิ่นกำลังฟ้อนลำ ลำฟ้อนลำเปิดงาน นะครับ ด้านดอกจานตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีคนมาเลาะเพราะว่าผู้ใดก็ไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำอ้อบ่แม่นหมอลำไปเบิ่งนางลำอยู่ครับเพิ่นลำเปิดงานอยู่ แม่มันสิไปแล้วนั่นเห็นบ่ <laughs> มันออกหูนี่ นี่หูมันน่ะ <laughs> เนี่ยมันหันกำลังโผล่หัว มาทันพอดี เบิ่งแล้วพี่น้องโตบักใหญ่หนึ่งเด้อครับเด้อร้อยเท่าไหร่แม่ ร้อยต่อร้อยเศร้าเด้อครับเด้อมารอบนี้โตใหญ่กว่าเก่าไข่พร้อม เริ่มห้องแล้วช่วงบางหันมันฝนตกครับพายุเข้าบ่ค่อยมีผู้ใดปาดเฮ็ดละโงกใหญ่แม่แล้วท่มจักบาทนี่แม่เฮ็ดละโงก ร้อยหนึ่งเด้อครับเด้อไผมาเลาะล้านแข่งเรือกะเขามาเลาะเบิ่งล้านดอกจานได้ช่วงนี้มีเห็ดละโงกมาแล้วเห็ดปวกกับมาเพี่ลกล่างให้เรียบร้อยจานบักใหญ่หนึ่ง แบบล่างนี่เลยแม่ จักบาทร้อยหนึ่งคือกันปาดไผบ่อยากล่างเองล่างให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อพร้อมแกง แม่เรากำลังขูดขาอยู่พุ่นนะ เขามาเลาะแข่งเรือแล้วก็เขามาเลาะเบิ่งเห็ดไปแกงได้ครับผมกินลอกินโปมก็มี ปลาลงลีก็มี ปลาดุกเด้อครับเด้อปลาดุกถุงจักบาทนี่แม่ ร้อยหนึ่งคือกันเด้อครับเด้อ ผักกระแยงก็มีพร้อมดอกดินก็มี ใส่ขี้ให้พร้อมทางนี่ ใส่ขี้บวกไปจักบาทครับ
ใส่กี่แล้วร้อยสาม
ใส่ขี้แล้วร้อยสามสิบก็เท่ากับว่าแล้วเอาแค่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ นะ โอ้ยทางนี้แฮง เรียบเสียบลาบซาบอยู่นี่สดสดเลยนี่กบหน้ากบหน้าพี่น้องเลย นี่คือเก่าเด้อครับเด้อ อ่านเล่า กีโปมพี่ดุกดิกดุกดิกอยู่ในอันนี้พี่ ดวงบักเผาคือเก่า เสียงดังแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบึดจำบึดจำบึดอยู่ทั้งหลังนี่ วันนี้เป็นงานพิธีเปิดงานแข่งเรืออำเภอเขมราฐครับผมไปเขามาเลาะเที่ยวงานแข่งเรือแล้วก็เขามาเลาะล้านดอกจานได้ครับมีคือเกาหมูปลาน่องงัว ตัวแกะก็มีแล้วตักกะแตน มีหลายครับพูดแมงข้ามก็มีเด้อครับเด้ออันนี้จักบาทครับแบบนี้ เศร้าบาทเด้อครับอู้เลย ได้ตั้งว่าหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ สิบตัวบาท เศร้าบาทได้หลายอยู่เด้อครับแมงแข้งแมงแข้ง คือเก่าพูดอะ กบแข่งเขียดแห่งน้องงัวหมูปลาของแม่เราคือเก่าห้างต่อ นับอยู่ข้างหลังกับพี่นับกบนับเขียดนับจิโป่ม เสียงดังแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อข้างหลังเฮาเพิ่นกำลังฟ้อนล่ำอยู่ครับ กำลังเปิดงานคือว่านั่นล่ะ นะ โอ้น โอ้นเห็นว่าเพิ่นกำลังล่ำอยู่พี่น้องข้างหลังเฮาพุ่น แม่เรากำลังลากจิโป่มโอ้เฮ็ดละงูจานจักบาทนี่แม่แบบนี้
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบักอันนี้บ่แม่นเด้อครับ <laughs> สดซ้ำไดมันขึ้นมากินเห็ด โอ้นั่น <laughs> โอ้ ไตขึ้นมากินเห็ดเด้อของแท้เลยนะครับเด้อสดสด ร้อยห้าสิบเห็ดปวกแบบนี้ได้ไหม
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเด้อครับเด้อดอกบานของแม่เราแปดสิบบาทเห็ดเริ่มมาอีกแล้วเด้อครับร้านดอกจานไปเขามาเที่ยวงานแข่งเรือเขามาเลาะเบิ่งได้ครับ สินค้าก็มีหลายคือเก่ากิโปมกินรอบักหอยโอ้เพิ่นกำลังล่ำอยู่ทางพุ่น เราสิพาพี่น้องอ้อมไปเบิ่งก่อนถ้าบ่เศร้าพุ่นนะปลาคือเก่าหมูปลา แม่ค้าก็กำลังกินบ่มีเวลากิน นั่นนะครับเห็ดปวก พุ่นของน้องกิ๊กก็กำลังนับอยู่พุ่นน่ะบ่สอแล้วดอกแล้วสิหลง <laughs> เดี๋ยวเรานับก่อนกบหน้ากี้โปมกี้รอก็มี คือเก่าล่ะครับ อ่านจบไปแล้วอีกชุดหนึ่ง
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กำลังใจด้วยนะคะ
แล้วยังอีกชุดหนึ่ง
ค่ะต่อไปได้ขอเรียนเชิญนะคะท่านนพพงศ์รุ่งพระศักดิ์ในอำเภอเขมราฐนะคะได้มอบทุนการศึกษาให้กับขอขออภัยค่ะ
เดี๋ยวเขาเลาะเบิ่งก่อนครับตอนนี้ ร้อยต่อร้อยเท่าไหร่ล่ะครับนี่ ร้อยต่อร้อยยี่สิบเด้อครับเด้อ มันไข่เหรอเด้อครับตอนนี้เบิ่งไข่เต็มท้องแล้วห้องอีดอีดแล้วนี่กลับมารอบนี้หลายคือเก่าครับ
ทุนการศึกษากันได้
โทษโทษครับโทษ
ค่ะเรียนเชิญภริยาท่านด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ถ่ายภาพ
ตรงนี้ เห็นไหมครับ
กับทางชมรมนะคะเชิญภริยาท่านด้วยนะคะ
กูนะ ทางนี้มีเห็ดปวกพร้อม
ด้วยค่ะ
จักบาทนี่
เอาพี่เด็กด้วยพี่เด็กด้วย
ร้อยห้าสิบงามๆบักหอยขี่กระต่ายเราก็มีกีดรอกีโปม
ผู้สูงอายุก็ด้วย
มีเบิร์ดนะครับเด้อ
ใช่ใช่ใช่เรามีโรงเรียนผู้สูงอายุ
มันเราก็มี พี่ บักหอยปัง
รุ่นที่ห้ายังไม่ได้เปิดนะคะน่าจะเร็วๆนี้นะคะแม่แม่ถามเยอะเหลือเกิน
ลายเด้อครับเด้อพูดนะ เฮ้ยกิโปมลอยต่อลอยเศร้า
นะคะ
ลอยต่อลอยเศร้าเด้อครับเด้อ
ช่วงนี้ยังไม่เปิด
กลับมาหลังฝนตกรอบนี้โตใหญ่กว่าเก่าไข่แล้วครับผม
ต้องรอท่านผู้จัดการโรงเรียนนะคะท่านดรวชิระวิเศษชาตินะคะ
คุณ นี่แหละครับเสียงดังแน่จักหน่อยเพราะว่ามื้อนี้เฮามามืองานเพิ่นครับผม เป็นมืองานพิธี เปิดเรือเปิด อิหยังก็เพิ่นเดินพิธีเปิดงาน
คุณครูอยู่แล้วเป็นครู
แข่งเรือยาวประจำปีครับผมอำเภอเขมราฐเฮาพุ่นนะ
ค่ะ
พี่น้อง มา สำหรับวันนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องพาพี่น้องมาเลาะแต่ว่าเสียงดังแน่จักหน่อยครับผม
ค่ะลำดับไปเป็นชุดการแสดงชุดที่สามนะคะจากชมรมศิลปะวัฒนธรรมคนสามวัยใส่ใจสุขภาพ
เฮ้ละพี่น้อง ถ้ามาถ่ายงานแข่งเรือกันเลยลงมาทางพี่เด้อครับเด้อพุ่นนะกิบโปมมาอีกแล้ว ร้อยต่อร้อยเศร้าเลยเนาะโอ้มารอบนี้โตใหญ่เด้อครับเด้อ โตใหญ่ละก็ไข่ละเนาะตอนนี้เนาะโตใหญ่ละก็ไข่ละครับตัวละร้อยเศร้ากบหน้าเด้อครับนี่ ถุงละร้อยเด้อครับเด้อตัวใหญ่ๆตัวงามๆเลย โอ้ นี่หลายเด้อครับเด้อย่างลงมาทางพี่ละครับถ้ามาเที่ยวงานแข่งเรือก็ ย่างลงมาสนทางกกคำสาทางพี่ละพุ่นนะครับ ปรากฏเล่าว่า เห็ดปวกก็มี เห็ดปวกทางนี้ก็มีคลิปรอก็มี พูดนะ ส่วนทางพุ่นก็มีคือกันนะครับเด้อ แล้วเราก็มานั่งขายทางพี่ละกบแห่งเขียดแห่ง ปลากด มาถ่ายเที่ยวงานแข่งเรือครับผม อำเภอเขมราฐพูดนะ คนก็กำลังมาเรื่อยๆครับผม ไปเบิ่งข้างในน้ำกันครับ
ใครจะเข้าที่หนึ่งใครจะเข้าที่สอง
เอาละจับตาดูดีๆครับว่ารอบนัดที่หนึ่งกับรอบนัดที่สองครับจะไถจังหวะกระชากไถกดกระชากของป๋าท่านสอนจอรักเทวาข้างผิวอุดมรักสอนจอนุ่มรูปหล่อสอนจอผาป่ารักเทวาข้างผิวอุดมรักธิดาเจ้าบุญเรืองจะเข้าธิดา ธิดาจะเข้าธิดาจะเข้าธิดาจะเข้าแล้วก็ เข้าเส้นชัย